สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับและเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม Ragnarok Revival นั่นเองนะครับก็เป็นเกมมือถือเนาะที่ผมเคยอัดไว้แล้วนะแต่ว่าตอนนั้นเป็นเซิร์ฟจีนนะครับแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยได้เปิด Close Beta เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า Close Beta เนี่ยไม่มีการรีนะครับก็เรียกได้ว่าตอน Open Beta ก็คือเล่นเท่าไหนของเท่าเดิมตัวละครเท่าเดิมเวลเท่าเดิมเลยนะครับก็ สำหรับใครที่แบบคิดว่าเอ้ย Close Beta ไม่สามารถเอ้ยเรียกว่าเล่นแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวมันต้องรีแน่ไม่รีนะครับเซิร์ฟไทยไม่รีนะครับก็ นะมาเล่นกันดีกว่าไปเรากดเริ่มเกมครับตอนนี้ก็มี2เซิร์ฟเนาะตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟแรกนะครับตัวละครที่ผมเล่นก็สามารถตั้งชื่อ gongza 8888ได้แล้วนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นเซิร์ฟไทยเนาะสามารถตั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยได้นะครับซึ่ง <laughs> เซิร์ฟจีนมันตั้งไม่ได้ภาษาจีนนะครับผมตอนนี้ตัวละครของผมก็เป็น
ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดเลย
ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดเลยอ่ะโอ้มีภาษาไทยด้วยนะฮะ <laughs> ก็เป็นตัวละครที่อยู่ในสายอาชีพ Assassin นะครับผมก็เล่นเป็น Assassin แล้วเพราะว่าอยากได้ตัวละครที่ตีแรงๆบ้างนะครับ ประมาณนี้อ่ะเรามาดูสัตว์เลี้ยงของผมดีกว่าครับ ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่ค่อนข้างหลายตัวเนาะแต่ตัวที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็นตัวนี้ครับ Deadpool
เจ้าเป็นเจ้านายของข้าเหรอ
ใช่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสายตีใกล้เหมือนตัวผมครับคล้ายๆ Assassin เหมือนกัน damage แรง อันนี้ก็เป็นแท้งนะฮะ Goblin Leader นะ แล้วก็เป็นสายเวทตัวนี้เป็นสายเวทนะครับ เฟเรนบิชอปนะครับ แล้วก็ Dark อันนี้เป็นสาย heal นะครับ เรียกได้ว่ารูปนี่แบบ อยากมีตัวผู้หญิงทั้งทีมได้ไหมไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย นะตอนนี้ผมก็เน้นอัพอยู่ 3-4 ตัวนี้จริงๆฮะเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างที่อะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะเขาเรียกว่าอัพมาจนเทพละอัพจนเป็นสีฟ้าเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวตัวอื่นผมเน้นอัพแท้งแล้วกันนะเพราะว่าแท้งของผมแม่งรับ damage เยอะครับ ให้มันถึกๆหน่อยแล้วกัน โอเค
ไม่มีใครต้านพลังของข้าได้
เอามีเสียงด้วยเหรอส่วน skill เนี่ยสามารถอัพ
มาหลบหลังข้านี่
ได้เหมือนเดิมนะครับก็อัพได้จนเลเวลตัวละครนะครับถ้าเลเวล23ก็อัพได้แค่23เนาะผมก็อัพไปหมดแล้วล่ะ22นะครับ22 22ประมาณนี้ skill ก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับตอนนั้นเพราะว่าเล่นในเซิร์ฟจีนดูไม่รู้เรื่องนะไม่รู้มันเขียนว่าอะไรนะครับอันนี้เซิร์ฟไทยก็แปลค่อนข้างละเอียดนะครับเมื่อใช้ Summer Holy เรียก Angel Beast เนี่ยทีมตนเองจะได้รับ Attack เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับผมไปส่วนต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่อง ระบบต่างๆที่ผมยังไม่เคยเล่น ในเซิร์ฟจีนนะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับหลักๆพูดตรงๆเลยว่าอ่านไม่ออกจริงๆนะครับอ่ะระบบใช้ระบบนะครับ arena ครับสนามต่อสู้เนี่ยผมว่าอ่านไม่ออกมันเขียนว่าอะไรนะครับมาเรามาลุยสนามประลองกันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวเกมธรรมดาเนี่ย ถ้าใครหลายคนที่เคยดูผมแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นว่าระบบการเล่นเป็นยังไงนะเรามาดูในพวกระบบต่อสู้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้อ้าวนี่ยังไม่เคยลุยเลยนะเห็นแล้วนะแต่ยังไม่ได้เล่นเอาทำไมติดอันดับเฉย รับดิครับติดอันดับก็รับรางวัลนี่ครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ลุยกับใครเลยสงสัยมีคนมาลุยด้วย ตอนนี้พลังของเราอยู่ที่อันดับอยู่ที่ 12,773 นะครับพลังลบอยู่ที่ 7,917 มันน้อยจังวะ เราต้องลุยกับคนที่ เราสู้กับคนนี้ไหวปะวะ10,000ไหวปะวะ10,000อ๋อนี่พลังลบมันคือตรงนี้ใช่ไหม นี่เราจัดทีมเทพของเราแล้วไหนลองลุยสิมาเรามาลุย arena ดีกว่าครับลุยกับมอนมันจิ๊บจิ๊บเรามาลุยกับคนบ้างดีกว่านะฮะ skill มันอัตโนมัติไหมอ๋อกดข้ามได้ด้วย ตัวละครเราเขาคล้ายๆเราเลยฮะ ตอนนี้เราตีแท้งเขาก่อนครับ แท้งตายแล้วครับตอนนี้ งอ
เอาให้เป็นการ
อ๋อ เอาโดน skill ช็อตโอ้โหสกิดครับ skill
สู้กับพลังของข้าหรือ
เจ้ากล้าสู้กับพลังของข้าหรือ
ข้าจะฆ่าเจ้า
ข้าจะฆ่าเจ้า
ยิงพวกมัน
โอ้ยิงตัวหลังโอ้ยิงแท้งว่ะโอ้แท้งตาย อ๋อเขาเล่นสายธนูครับเล่นสายแอช
ขว้างใส่มัน
เนี่ยแอชอ่ะเจอนี่ครับดู damage ด้วย ปึ้ง 2-30,000 ฮะ เปลิง เปลิงมึงฮิวเหรอได้เลย ฮิวเหรอฮิวเหรอ อะไรนกฮูกเป็นแค่นกฮูกโอ้โหดูทำ damage ไปครับ <laughs> 60,000 เฮ้ย ไงสู้ได้ครับสู้ได้ สามารถลงได้ต่อไหมรู้สึกว่าลงได้อ๋อลงได้ต่อเลยอ๋อจะมีเวลา cooldown ครับ10 วิเรา reset เลยครับ10เพชรเอง เรามาหาคนที่น่าจะสู้ได้ครับตอนนี้อันดับอยู่ที่ 12,000 ตอนนี้อันดับพลังลบของเราอยู่ 23,000 เราหาคนที่มา reset ได้ปะ refresh คู่ต่อสู้ได้นี่หว่า เอาแบบสูสีสูสีหน่อย 26,000 ไหวไหมวะ 26,000 ไม่ไหว ขอแบบใกล้ๆหน่อยได้ไหม 7,000 โคตรใกล้ เอ้ยนี่ไง 16,000 ทำไมแรงเขาต่ำนี่ทำไมแรงเขาสูงกว่าเราอีกอะ ลองลุยสิ เนี่ย119เอ้ยผมลุยคนนี้ดีกว่า assassin เหมือนเราด้วยครับเรามาดูกันว่า assassin จะสู้กันได้หรือเปล่า ไปลุย ตัวอะไรวะน่ารักจังวิ่ง หุยตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหตายเลย <laughs> น่าจะเวลน้อยกว่าผมนะฮะ นี่ฮะตัวพระจันทร์เสี้ยว
เจ้าจงไปตายซะ
ไม่ตายอ่ะไม่กระจอกน้องเจ้าจงไปตายที่ไหน นี่น็อกสกิดหรือเปล่าเอาตาย assassin
ยอมเป็นส่วนหนึ่งของข้าซะ
โอ้ยโดนดูดพลังครับ ผมเป็น skill ที่น่ากลัวเหมือนกันโอ้โหนี่เล่น damage มา 29,000 เขาเรียกว่าไม่ให้ตัวหลักทำ damage เลยนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ arena เนาะ มีแต้มด้วยเว้ยอ๋อถ้าเล่น อ๋อจะได้แต้มด้วยนะครับ อันนี้ไว้ทำอะไรซื้อของแน่ๆเลย30เนี่ยส่วนใหญ่ไปซื้อของเนาะ โอเคแต้มรางวัลต่อสู้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันอันดับขึ้นเรื่อยๆครับ <laughs> อันดับตอนนี้อยู่ที่ 11,000 ละ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูในโหมดอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ภารกิจ อันนี้ก็อ่านออกแล้วครับกดรับรางวัลแล้วรู้สึกรู้เรื่องครับว่าให้รับให้ทำอะไรนะครับดวลใน Assistant Arena Battle ครับอ๋อเรารวมไปแล้วมี26แล้ว สุดยอด มามีระบบกิลด์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กิลด์เดียวกับพี่วอปนะครับวอป last night <laughs> เขาเชิญมานะครับจะบอกชีเฉยเขาบอกว่าเขาเชิญเรามานะครับเราก็กดเข้าครับ เราไม่รู้ใครเป็นใครเรารับหมดนะครับ รู้สึกว่าจะมีรู้สึกแบบภารกิจยึดพื้นที่ด้วยเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน นี่ครับยึดพื้นที่ได้ด้วยไหนขอลองหน่อยสิครับ ในโหมดยึดพื้นที่ของกิลด์นะครับ ตัวเทพอยู่แล้วเราสีฟ้าหมดครับงอตัวเราก็เป็นตัวสีฟ้าเหมือนกันนะครับ ลุยอ๋อตอนนี้เป็น skill ที่สามารถกดใช้ได้แล้วนะครับ ผมตั้งไอ้นี่ไว้ดีกว่า ไม่ตั้ง auto โอ้ตีแรงจังโอ้ยแรงมากโอ้ใช้ skill นี้ไม่ได้ด้วยโอ้สู้ไม่ได้ครับ ต้องเก่งแค่ไหนเนี่ย
ขว้างใส่มัน
โอ้โห โอ้โหโอ้40,000นี่สกิดแปลว่ามอนน่าจะโหดมากครับ น่าจะสู้ยาก
ข้าจะฆ่าเจ้า
ฆ่าตัวเองเถอะครับ <laughs> โอ้โหไม่ไหวครับโหนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าไม่คิดว่ามันจะถึกขนาดนี้
ยอมเป็นส่วนหนึ่งของข้าซะ
จะฮิวใครครับ เจ๊เขาตายกันหมดแล้วโอ้โหแรงมากครับโอ้โหแรงมากโอ้โหสู้ไม่ได้เลยเหรอ
ยอมเป็นส่วนหนึ่งของข้า
เวทนี่ดูดเลือดได้ด้วย โอ้โหไม่ไหวครับ สิ้นสุดการต่อสู้เหมือนยึดพื้นที่ อ๋อแต่ว่าได้ของครับ อ๋อ ก็คือตัวจะถึกแต่ว่าเราสามารถหาของได้เนาะจำนวนต่อสู้ อ๋อต่อสู้อีก อ่ะลุยสักครั้งแล้วกัน โอเคครับ ไปลุยต่อครับ รู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆนะตัวมันถึกมากอะดูดิโหจะสู้ยังไงอะแต่คือได้ของเนาะดูดิตัวเดียวไม่ตายฮะนี่ขนาดลุมหมดนะ
การพวกมันซะ
จัดการพวกมันซะ assassin เสียงอย่างกับโจร28,000โอ้โห
ข้าจะฆ่าเจ้า
นี่ตีหรือสกิดโอ้โห นี่ขนาดเพิ่ม damage นะฮะ skill ผมบอกนี่คือ damage จะเพิ่มนะ heal คือชีต้อง heal เร็วกว่านี้นะ
ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว
จะบ้าตายอยู่แล้ว โอ้โห ตายแบบสู้ไม่ได้แปลว่าผมว่าต้องเก็บเลเวลไว้ถึกมากๆ ให้โหดมากๆนะฮะ เวล25 26นี่คงสู้แบบต้องเวลสัก60 <laughs> ถึงจะสู้ได้ โอเคพอครับ พอเราสู้ไม่ได้เราพอเราไปแล้ว เราไม่เอาแล้ว มีสงครามยึดดินแดนด้วยต้องเลเวล3อ๋อมีฮอบริจาคได้นะครับ ทองนี่คือมาจากไหนอะอ๋อเปลี่ยนอันนี้เป็นทองได้เอาเงินเราเยอะครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับแลกกดค้างเพื่อแลกต่อเนื่องอ๋อแลกค้างได้ครับ ตอนนี้เงินเรามีอยู่ 2M กว่าๆนะครับ ก็กดกันไปเลยครับ กดกันไปกดกันไปพอเอาโกหมดแล้วเหรอโอเคโกหมดครับ บริจาค100ครับบริจาค1,000ไม่ได้ตังค์ไม่พอ เหลือ 34K เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มเงินได้ครับ อ๋อถ้าบริจาคจนถึงจุดแล้วมันจะอ๋อจะเวลขึ้นใช่ไหมเวลขึ้นแล้วก็น่าจะแบบมีระบบต่างๆเพิ่มเติมเนาะในระบบกิล ไหนลองอัพจะถึงไหมไม่น่าจะถึงครับ จัดการสมาชิกบริจาคสนามรบโอ้มีค่อนข้างเยอะแยะอ๋อนี่เป็นซื้อของแน่ๆเลย สารวัตรจนภัย โอเคเราออกมาจากหน้ากิลก่อนแล้วกัน ภารกิจเรียบร้อยอะไรเอ่ยป่าปีศาจ ข้าต้องการวัสดุบางอย่าง ทำอะไรมาวะ ได้กล่องมา กล่องนี้ไม่ได้เปิดเลยอันนี้เป็นกล่องชุดเนาะรู้สึก ชุดเทพชุดเทพเอาได้เงินเฉยเลย50,000สามารถใช้ตังในเกมเปิดได้นะตังเพชรนะฮะ เรียก อะไรอีกอะเพิ่งเรียกไปไม่ใช่เหรอ กิจกรรม ก็สำหรับใครที่มาเล่นก็อย่าลืมเช็คชื่อเนาะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับ ได้ของด้วยแหละนี่ก็มี quest ให้รับด้วยนะครับเป็นรับพวกของสามารถเอาไปอัพตัวละครได้นะครับอย่าลืมรับเนาะสำหรับใครที่คิดว่าแบบมันจับตัวละครยากหรือว่าลงดันแล้วมันไม่ได้ของนะครับก็มารับตรงที่ตรงนี้ได้นะครับมันจะได้พวกของพวกนี้ครับเป็นเพชรอัพตัวละครเนาะ โอเคผมรับให้หมดเลยแล้วกัน โอเค รางวัลพลังลบอันนี้ถ้าพลังลบเราถึงในจุดอันนี้แล้วเราก็สามารถมารับได้นะตอนนี้พลังลบผม 24,000 ละ โอเคมีอะไรที่ผมยังไม่เคยเล่นบ้างฝึกนี่ผมก็เคยเล่นแล้วเนาะ ที่มันจะเป็นแต่ละที่เนาะแต่ว่าไม่เคยเล่นในภาษาไทยนะ <laughs> สำหรับใครที่จะฟาร์มของนะครับตรงนี้ครับผมแนะนำเลย ไอ้ตรงแมวกวักเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้3อย่างนะครับ ในตอนนี้นะแต่อย่างอื่นก็จะเปิดเป็นตามวันเนาะเนี่ยพุธศุกร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ Lucky Cat อันนี้รู้สึกจะสุ่มอะไรสุ่มเงินเนาะเล่นเอาเงินอันนี้ก็เล่นเอา EXP มาอัพตัวละครนะครับอันนี้ก็ ผมไปต้องไป30เนาะ ประมาณนั้นนะจ๊ะอันนี้เคยลงไปแล้วเนาะในโหมดนี้ ไปเรามาลองลุยมอนธรรมดาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้ผมก็ยังเก็บไม่เยอะนะผมก็ยังเล่นได้นิดหน่อยนะครับยังไม่ไปไกลมากเน้นอัพก่อนเอาแบบเทพแล้วไปลุยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เทพแล้วไปลุยเดี๋ยวตายแล้วดาวไม่เต็มของไม่ฟูนะฮะ โอเคผมเปิดไม่เปิด auto แล้วกันครับ นี่ครับไง โอ้โหตีอย่างแรง skill ออกครับ skill นี้รู้สึกจะเพิ่ม อ๋อเพิ่มไอ้นี่ให้เพื่อนใช่ไหม เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาให้เพื่อน Assassin เป็น skill ตีเดี่ยวนะ โอ้โหดูครับ damage 21,000เข้าไปแล้ว ผมเก็บฮิวไว้ใช้ตอนหลังดีกว่า โอเค ลุยต่อ skill เราเต็มหมดแล้วฮะ ฮิวครับ
จัดการพวกมัน
โอเคฮิว 5,000
ข้าจะฆ่าเจ้า
สับหน้าสั่น
ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว
ดูดพลัง ให้เป็นแท้งครับ แท้งจะมีเกาะนะครับ กดใช้ skill แล้วเพิ่มเกาะ
เฮ้ยลิ้มรสความไร้กาจบ้างการพวกมันซะ
ไม่ลิ้มรสเว้ย เจอไปครับปึ๊บ อืดเข้าไปอีก 21,000 ครับ บอสตายครับ เรียบร้อยครับ ตายไป เยี่ยม EXP ขึ้นทีละ80 5 ดาวเต็ม รู้สึกว่าผมยังมีด่านบางด่านที่ผมยังเก็บดาวไม่ครบเนี่ย <laughs> ด่านนี้ฮะเก็บดาวไม่ครบเฉยเลย ไม่โอเค ขอมาเก็บดาวก่อนได้ไหมเพื่อจะแบบครบๆนะฮะ ตอนนั้นเรียกได้ว่ามอนยังกากอยู่นะครับ ฝ่าฟันกันจนผ่านมาได้ ไปลุย โอ้โห ตีแบบชึบเดียวตาย ชึบเดียวตายอ่ะ โหแรงมาก อ๋อนี่บอสเหรอ เดี๋ยวให้ถึงน้องบอสก่อน เจอตัวบอสแล้วครับ
ใส่มัน
ปุ๊บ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  ปุ๊บ บอสนี่ หายไปเลยฮะ skill ทีเดียว เรียบร้อยครับ โอ้โห easy easy เลยครับด่านนี้ ก็ถ้ายิ่งเก็บให้ครบนะครับ เราสามารถ อัพตัวหลักของเราได้นะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ ไอ้อันเนี้ยเอาไว้อัพตัวหลักของเรานะครับ อัพดาวได้ ยิ่งดาวเยอะ skill เราก็ยิ่งเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ได้แล้ว ไปลุยกันต่อ คือถ้าลงพวกมอนแบบกากๆเนี่ย auto ได้นะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเราลงในดันที่โอโทนเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยนะครับ auto นะครับ เพราะว่า skill มันจะใช้ทุกอย่างครับ เผลอๆนี่ heal ก็ heal เฉยเลยนะฮะ ไม่ถามเราสักคำ
ข้าจะฆ่าเจ้า
สับหน้า ครึ่งหลอด
ลองชิมอันนี้ดู
โอ้โห ทำไมเสียงบาโฟเมตมันน่ารักจังวะ ลองชิมอันนี้ดู
ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว
ดูดไปแล้ว อ๋อ ตีครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อย EXP น้อยมาก โอเค โอเค perfect clear รับไป โอเค กลับไปที่ฐานทัพของเราครับ สวัสดีนะมาจนภัย ตัวหลัก
อยากจะแสดงอะไรออกมาอีกไหม
โอ้ย อัพ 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 ครับ เน้นหลักไว้เลยครับ ตัวหลักเราต้องแรงไว้ก่อน 14 โอ้พอดีเลยครับ วูดจะสีม่วงแล้ว สีม่วงยัง ถึง อ๋อ ม่วงบวก2จะเปลี่ยนอาชีพด้วย โห ต้องรีบเก็บแล้ว เฮ้ย อัพได้ด้วย เมื่อกี้รับ quest มา ได้แค่ม่วงบวก1ป่ะ เฮ้ย อยากบวก2อ่ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ได้ครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน บวก1แล้วโหขาดเยอะมาก quest ยังไม่ถึงนะครับ chapter 5ครับผมยังเล่น chapter 4อยู่เลย อัพ skill ครับ โอเค อัพดาวนี่ครับตอนนี้เราก็เก็บดาวมาเท่าไหร่แล้วอะ30 35เองครับยังไม่ถึงฮะ อ๋อสามารถใช้นี่แลกได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่แลกได้แลก10ชิ้น แลกได้อ๋อสามารถแลกได้ผมมีอยู่4ชิ้นเองครับ
ทำไมอยากตายเหรอ
ยังไม่อยากตายครับ โอเคมีตรงไหนอีกว่า อะไรเราลุยสนามต่อสู้อีกสักทีหนึ่งแล้วกัน นะครับก่อนที่จะ จากลากันไปนะครับ เนี่ยขอสู้หน่อยดิเก่งแค่ไหนวะไอ้10,000เนี่ยระดับ10,200เนี่ย ลุยหน่อยขอลุยหน่อยนะฮะ ไป let's go อ๋อเขาเล่นสายสวอตแมนด้วยฮะ โหโดนรถว่ะไหวปะวะ
เจ้ากล้าสู้กับพลังของข้าหรือ
เฮ้ยต้องสูสีอย่างนี้ครับ
เอาให้เป็นฐาน
อุ้ยช็อตว่ะ
ตามเข้าไปโจมตี
โอ้ยตายเลยครับอย่างโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วครับ skill เราไม่ออกอ่ะ skill เราอยู่ไหน
ข้าจะฆ่าเจ้า
ออกแล้วโอ้ยแรงอยู่แรงอยู่
ขว้างใส่มัน
โอเคออกแล้ว skill ออกแล้วเว้ยออก skill ออกแล้วเว้ย เก็บไว้ตั้งนานเอาแล้วพอเหลือ3แล้ว
ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว
ดูดพลังมาเป็น
จงมองข้า แล้วจงหลับไหลชั่วนิรันดร์
อุ้ยโดนอะไรว่าใบเหรอ
ยิงมันยิงมัน
โอ้ยธนูเบาเบา
จงรับโทษไปซะ
จงรับโทษไปซะฮิวครับ 5,000 ครับ โบลิ่งฮิวสู้ครับ 3,000 ไว้เราฮิวแรงกว่าฮะ แทงเขาตายแล้วครับแทงตายทุกอย่างก็จบครับน้องงอตัวอื่นมันโซนหลังมันเปาะครับเดี๋ยว
ขว้างใส่มัน
skill ไปครับ ปับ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  ปึ้งเข้าไปอีก 28,000 เรียบร้อยครับงอ ผมว่าอยู่ที่การจัดทีมจริงๆนะ <laughs> เลื่อนแต่มาพันกว่าเลยครับคือถ้าจัดทีมดีเนี่ย การต่อสู้แม่งชนะแน่นอนนะครับ โอเค ได้แต้มด้วยนะฮะอ๋อถ้าเกิดเล่น ในลิงก์เยอะๆเนี่ยมันจะได้นี่เยอะใช่ไหมได้แต้มเนาะ โอเคครับนี่ก็เป็นระบบคร่าวๆนะฮะระบบที่ผมยังไม่เคยเล่นให้ดูกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถโหลดได้ใต้ description เลยนะครับสามารถก็รองรับไม่ได้สามารถ <laughs> ก็รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมแล้วก็ add เพื่อนกันมาได้เนาะ นะครับรู้สึกจะมี add เพื่อนด้วยนะครับเสียโซเชียลครับเนี่ยครับ add กันมาได้เนาะผมก็ยอมรับครับคนดีรับทุกคน นะครับ friendly friendly นะจ๊ะเนี่ยเพิ่มเพื่อนได้ add ชื่อผมมา gongza88 นะจ๊ะ โอเคครับ ก็ อ่ะลืมบอกกันไปนะครับ ผมก็มี item code มาให้นะครับ ก็อยู่ใต้ description นะครับ สามารถนำ item code มาใส่ได้ที่เกมเลยนะครับ โดยใส่ตรงนี้ฮะ กดไปที่ตัวละครนะครับ ข้างบนแล้วก็ item code นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ก็จะสามารถ ได้นะ แต่ว่า 1 ID เติมได้ครั้งเดียวนะครับ item code item นี้นะครับ ก็อยู่ใต้ description เลยนะ ไปดูใต้ description ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเวลก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เวล26แล้ว เรียกได้ว่าเพลินนะสำหรับใครที่เป็น สาวกของเกม Ragnarok เนี่ย ก็จะ น่าจะชอบเกมนี้นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ